สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ เซิร์ฟเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับอ่าสิ่งที่เราเห็นแน่ๆนะครับก็จะเป็นร้านค้ากิลวอลนะที่จะเห็นกันอย่างแน่นอนครับแต่ก็แลกอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่าระบบกิลวอลยังไม่เปิดนะครับยังไม่มีตราเหรียญของกิลวอลนะครับซึ่งระบบกิลวอลเนี่ยเขาจะเปิดให้เล่นนะครับในวันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับส่วนวันนี้เนี่ยผมลุ้นแค่ว่ามันจะแบบอัปเดตระบบจนเข้าไปดูอะไรบางอย่างได้หรือเปล่านะที่นอกเหนือจากร้านค้ากิลวอลนะก็มาลุ้นกันนะครับ ตัวกาชาใบนะครับหลังจากเปิดเซิร์ฟนะครับก็สามารถเปลี่ยนแปลงเป็น Ranger ตัวเก่งได้นะสำหรับคนที่ดวงดีมากๆนะครับเพราะว่าบางคนก็ยังอยากได้โคโรโบ Ranger ดันมาจิรอบนี้อยู่เหมือนกันนะอ่ะก็ขอให้โชคดีนะครับส่วนคนที่ได้ครบเรียบร้อยแล้วหรือยังไม่อยากได้นะครับก็เก็บเอาไว้นะครับเดี๋ยวมีอะไรมาเพิ่มเติมต่อจากนี้แน่นอนนะครับอ่ะเข้ามาดูกันเลยนะครับ อ่าอยู่ตรงนี้นี่เองระบบกิลนะครับก็เปลี่ยนแปลงหน้าตาไปนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีอะไรในนั้นระบบกิลวอลจะมีหรือยัง อ่ะยังไม่มีนะครับก็โล่งๆเลยนะครับกิลวอลนะครับก็เหลือเวลาอีกประมาณแปดสิบห้าชั่วโมงนะก็ตีไปสามวันกว่าๆนะครับก็เริ่มกันในวันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับถ้าไม่ได้เจอปัญหาอะไรใหญ่โตนะครับไม่ได้เจอบั๊กจนแก้ไขไม่ได้เนี่ยระบบก็น่าจะเปิดกันในวันจันทร์นี้นะครับจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับระบบการแข่งขันเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งสัปดาห์นะครับต่อหนึ่งรอบการแข่งขันนะครับก็เหมือนกับ พี วี พี นี่แหละอ่ะ พี วี พี นี่เริ่มอาทิตย์ไปจบเสาร์ใช่ไหมอ่ากิลวอลครับถ้าเริ่มได้ตรงตามวันจันทร์นะก็คงจะเป็นแบบเริ่มจันทร์ไปจบอาทิตย์นะครับจบรอบก็รับรางวัลนะครับแล้วก็เอารางวัลนะครับมาที่จุดแลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับ อ่าก็ตามที่บอกนะครับว่าอ่าเหรียญตากิลนะครับต้องเล่นกิลวอลนะครับซึ่งนะครับสำคัญมากๆนะครับคนที่ยังไม่มีกิลอยู่นะครับยังไงก็ต้องมีนะคือต่อที่จะไม่ได้ไม่ได้รับการแข่งขันนะครับอ่าหมายถึงเราอ่ะสมมุติว่าเราไม่ได้ถูกส่งแข่งขันเนี่ยยังไงก็ได้รับรางวัลเหมือนกันทั้งกิลนะครับซึ่งอันนี้เน้นย้ำก่อนอ่าเป็นปัญหาที่แบบว่าอาจจะต้องเจอกันอย่างแน่นอนครับแต่ผมไม่สามารถที่จะฟันธงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่ามันต้องเป็นตามนี้หรือเปล่านะก็คือหัวหน้ากิลนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่ได้มาเบื้องต้นนะว่าหัวหน้ากิลเนี่ยจะเป็นคนเดียวนะครับที่จะอนุมัติให้คนในกิลเนี่ยเข้าไปแข่งขันกิลวอลทั้งหมดสิบคนนะครับผมไม่แน่ใจว่าส่งต่ำกว่านั้นได้ไหมนะครับ อาจจะส่งต่ำกว่านั้นก็ได้อ่ะเช่นกิลบางกิลเนี่ย มี สมาชิกเยอะแล้วนะครับแต่ว่าคนที่เล่นจริงเนี่ยอาจจะมีไม่กี่คนอ่าซึ่งหัวหน้ากิลด์เนี่ยก็จะต้องส่งคนลงไปแข่งนะครับซึ่งถ้าเกิดเราส่งไม่ถึงสิบคนอาจจะมีปัญหาแค่เรื่องของคะแนนแค่นั้นเองนะที่ก็ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับแต่ปัญหาใหญ่ก็คือหัวหน้ากิลด์นะบางคนอาจจะอยู่ในกิลด์ที่แบบว่าเฮ้ยหัวหน้าเป็นใครก็ไม่รู้ติดต่อไม่ได้เลิกเล่นไปแล้วอะไรประมาณนี้หัวหน้ากิลด์อาจจะแบบโดนแบน ไอ ดี ยาวอะไรประมาณนี้นะอันนี้อาจจะเป็นปัญหาใหญ่นะครับเพราะว่า รองกิลด์น่าจะทำแทนไม่ได้หรือเปล่าอันนี้ต้องรอดูนะอันนี้เดี๋ยวเราต้องอรวบรวมนะครับปัญหาไปแจ้งกันที่เพจทางการครับว่าเขาจะแก้ปัญหายังไงนะครับหรือว่ามีทางออกหรือเปล่านะว่าถ้าเกิดหัวหน้ากิลด์ไม่อยู่แล้วไม่เล่นแล้วเนี่ยรองกิลด์นะครับจะสามารถจัดการแทนได้ไหมเพราะว่าเขาจะเป็นคนคัดเลือกนะครับส่งคนเข้าไปแข่งในระบบกิลด์วอร์นะครับฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ต้องมีกิลด์อยู่ก่อนนะแล้วก็ต้องมีคนส่งแข่งด้วยนะครับคนที่อยู่ในกิลด์นะครับถ้ามีการส่งแข่งเรียบร้อยต่อให้เราไม่ได้แข่งเนี่ยก็ได้รับรางวัลนะครับสำคัญอยู่เหมือนกันนะ อ่าเพราะว่ากบม่วงนะครับมันก็ต้องใช้ตรากิลถึงหกสิบเลยผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าเกิดเป็นกิลทั่วๆไปเนี่ยจะสามารถเก็บได้ครบนะครับหกสิบเหรียญนะครับต่อหนึ่งเดือนหรือเปล่านะเพราะว่ากบม่วงครับก็จะแลกได้หนึ่งเดือนต่อหนึ่งครั้งอันนี้ถือว่ายังดีนะเพราะถือว่าเป็นกบม่วงที่ได้ฟรีมานะครับอ่ะก็เก็บกันสักนิดหนึ่งนะผมว่ามันน่าจะเหนื่อยอยู่เหมือนกันแหละกิลทั่วไปนี่อาจจะแบบเอื้อมไม่ถึงก็ได้นะครับอ่ะไม่เป็นไรก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับส่วนกบดำอันนี้ผมไม่ค่อยซีเรียสเพราะว่ามันยังหาง่ายอยู่นะครับส่วนฮีบเรนเจอร์อันนี้ผมเห็นข้อมูลมาแล้วนะครับว่าเขาบอกว่ามีการอัปเดต อ่ะมาดูกันโอเคเรียบร้อยอัปเดตจริงๆด้วยนะก็จะเป็น Ranger ครับที่เปิดได้ในกาชา ตามปกตินะครับซึ่งก็มีตัวที่ใช้งานได้ดีอยู่อ่ะเดี๋ยวมาดูกันสักนิดนึงนะครับ มูนผีจีนครับยังเป็นตัวการบินที่ดีอยู่นะบอสจระเข้เป็นตัวที่ดีนะครับฮันนี่ก็พอใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ อ่ะที่เหลือตัวที่ยังใช้ดีๆอยู่นะครับโคนี่ปืนยิงเงินนะครับราวตัวตลกนะครับ อ่าตัวของอาฮิเมะก็พอได้นะครับเซลลี่เห็ดพิษอ่าเซลลี่เห็ดพิษนี่ก็อ่าทั้ง skill stun นะครับแล้วก็ combo ความสามารถก็ได้อยู่นะมูนทุยางครับคือตัวนี้เนี่ยเพิ่งจะมีคนสังเกตเห็นหรือไงเนี่ยว่ามันโดน nerf มันโดนไปเป็นปีแล้วนะคือ Ranger ตัวไหนก็ตามที่มันเป็น skill buff หน้าป้อมนะครับเวลาที่มันโดน nerf เนี่ยมันจะมีสองรูปแบบนะครับหนึ่งก็คือจะ buff ห่างป้อมไกลมากๆนะเช่นมายะนะครับไปดูนะใครมีมายะอยู่เนี่ยมันจะ buff ห่างหน้าป้อมค่อนข้างจะไกลมากสองคืออาจจะไม่ buff หน้าป้อมเลยนะครับก็คือเดินผ่านไปเลยนะอลองไปดูนะครับบราวสกิลมีเนี่ยก็อาจจะเริ่มเจอปัญหานี้อยู่เหมือนกันนะอ่าโดนไปแล้วครับแต่ก็ยังใช้งานได้อยู่นะคือเรื่องของ skill นะครับเรื่องของการ combo ความสามารถนะครับอ่าแร่หนืดนะครับก็ยังใช้งานได้ดีนะอ่ะส่วนซารี่ยุพินนะครับก็เป็นตัวทางลัดนะครับในการที่จะบึ้มป้อมใน stage หลักระดับยากนะครับก็จำเป็นอยู่เหมือนกันนะอ่ะดารุมะนะครับก็ combo ความสามารถได้ อันนี้น่าสนใจแล้วนะอ่ะตามที่บอกนะครับว่าน้องๆครับที่แบบเปิด Ranger ไม่ได้สักทีนึงอย่างน้อยต้องไปฝังตัวอยู่ที่กิลไหนสักกิลหนึ่งนะที่เขามีการส่งคนเข้าแข่งขันนะครับอ่าส่วนตรงนี้นะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าถ้าไม่ใช่รอบ collabo Ranger เนี่ยเขาจะเอาตัวอะไรนะครับมาแจกนะก็ต้องรอดูนะครับหรือว่าจะเอาออกไปเลยนะครับส่วนเขี้ยวมังกรครับได้สามสิบชิ้นนะครับก็สำคัญอยู่เหมือนกันนะสำหรับคนที่มีเกียร์เจ็ดดาวเยอะๆนะครับคัมภีร์โบราณอันนี้ก็สำคัญอยู่เหมือนกันเพราะว่าหลังๆเนี่ยการที่เรานะครับจะหาค่าสำคัญนะครับเช่นพลังชีวิตนะครับหรือว่าลดแร่เนี่ยบางทีมันไม่เจอเลยนะผมเจอปัญหานี้ไปแล้วนะครับหมดไปหลายพันหาไม่เจอนะตรงนี้ก็เลยแบบว่าก็ก็โอเคอยู่นะ ตัวกาชานะครับใบเดียวโอ้โหน้อยมากนะครับส่วนหีบ Ranger ขั้นจุติธาตุไฟก็น่าจะเป็นตัวจุติละอ่ะอย่างนี้น่าจะเป็นตัวจุติของธาตุไฟละก็ไม่น่าแลกแล้วนะครับไปจับเอาเองดีกว่านะอ่ะสีเขียวก็เป็นธาตุไม้นะครับสีอ่าฟ้าก็เป็นธาตุน้ำนะครับ อ่ะก็ไม่น่าสนใจแล้วนะครับที่น่าสนใจก็ อ่ากล่องวัสดุในการอัปเกรด อันนี้เราก็ผลิตได้อ่าผลิตได้หรือว่าไปเล่นด่านที่แบบเป็นกิจกรรมนะครับ อ่าตรงนี้ก็ไปเล่นกิวอ่าไปเล่นจุติเออมันก็ไม่น่าแลกนะนะอ่ะสุดท้ายก็ที่สำคัญก็น่าจะเป็นเนี่ยแหละกบม่วงครับกบดำนะครับแล้วก็หีบ Ranger สำหรับคนที่แบบว่ายังอยากได้ Ranger บางตัวในนี้อ่ะก็น่าจะมีตามนี้ งงตรงที่ว่าทำไมไม่มีดาวินชีนะคือน่าจะมีดาวินชีมาสักนิดหนึ่งนะครับอ่าส่วนที่จะต้องใช้เพชรม่วงแลกอย่างเดียวก็ อ่ะยังมีอยู่ครับมีตามนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถกดดูได้แล้วนะ อ่าเราอยากแลกอ่ะมีคนถามอยู่เหมือนกันนะครับอยากได้อ่ากบแดงเนี่ยก็จัดตามนี้นะ หีบ Ranger ขั้นจุติ โอ้ก็ไม่น่าแลกเลยนะครับ ก็ใช้จำนวนน้อยลงนะอ่ะบางคนอาจจะแบบผมว่าเอาไปแลกใหญ่ๆจะดีกว่าอ่ะสำคัญนะครับ อ่าอันนี้คือเขาให้ดูเลยนะถือว่าโอเค patch อัปเดตมารอบนี้นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับเราสามารถที่จะดูข้อมูลได้เลยนะครับว่ามันมีเกียร์อะไรอยู่ในนี้บ้างครับ อ่าพวกเซตโคนี่บราวไม่มีนะครับก็จะเป็นเซตเกียร์ฟรีล้วนๆเลยนะครับอันนี้มีอะไรบ้างโอเคก็มีอยู่ตามนี้นะ อ่ะก็ไม่มีอะไรครับอ่าสุดท้ายก็แนะนำ อย่างเดียวเลยนะครับว่าควรจะมาแลกนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะอ่ะบางคนอาจจะแลกตั๋วกาชาก็ได้นะแลกเขี้ยวมังกรแลกคัมภีร์โบราณก็ได้นะครับแต่ว่าแนะนำว่าอ่าให้แลกเป็นกบม่วงจะดีกว่านะครับเพราะว่ากบม่วงเนี่ยค่อนข้างจะราคาแพงสักนิดนึงนะครับ โอเค วันนี้ก็น่าจะได้บทสรุปกันประมาณนี้นะครับว่ากิลด์วอร์นะครับจะเปิดเริ่มเล่นนะครับในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับก็ต้องรอดูว่าจะมีการปิดซ่อมบำรุงฐานทัพอีกครั้งหรือเปล่านะผมไม่รู้ว่าอัปเดตเนี่ยมันมันแบบเยอะพอหรือยังหรือว่าจะมีมาเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะครับส่วนปัญหาเรื่องกิลด์นะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับหรือว่าจะรวบรวมปัญหาเนี่ยไปสอบถามกันที่เพจทางการก็ได้นะครับเพราะว่าปัญหาบางอย่างผมก็ยังไม่รู้อยู่กันนะบางที จี เอ็ม ไทยก็ไม่รู้นะคือข้อมูลครับทั้งหมดเนี่ยอาจจะยังอยู่ที่ทางญี่ปุ่นก็ได้นะอันนี้ก็ต้องไปสอบถามเขาดูนะว่าการส่งคนเข้าแข่งขันเนี่ยต้องส่งด้วยหัวหน้ากิลด์เท่านั้นหรือเปล่านะครับรองหัวหน้ากิลด์เนี่ยจัดการแทนได้ไหมนะครับเพราะว่าบางคนอย่างที่บอกนะครับไปอยู่ในกิลด์ที่หัวหน้ากิลด์หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะแล้วก็การส่งคนแข่งเนี่ยสมมุติว่าส่งไม่ถึงสิบคนนะครับมันจะมีปัญหาอะไรไหมจะสามารถแข่งได้ไหมนะครับในเกมตั้งรับเนี่ยมันต้องมาจากผู้เล่นสิบคนหรือเปล่าหรือว่าเอาของใครมาจัดเกมตั้งรับเกมป้องกันก็ได้หรือเปล่านะอันนี้คือผมก็อยากจะรู้อยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่ากิลด์ผมเองเนี่ยคนเล่นตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ หกเจ็ด คนเองนะครับคือถ้ามันต้องใช้สิบคนจริงๆเนี่ยผมก็เดี๋ยวรอดูก่อนแล้วกันผมอาจจะดึงพรรคพวกที่แบบใกล้ชิดกันมาก่อนเนี่ยเข้ามาก่อนนะจะได้พูดคุยกันง่ายนะครับเพราะว่าถ้าสมมติผมรับคนนอกเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้องมีการคัดคนสิบคนอีกนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะอยากแข่งด้วยนะอาจอยากจะอาจจะอยากลงแข่งกิลด์วอร์ด้วยนะครับผมกลัวว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาผิดใจกันนะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับถ้าสุดท้ายต้องการคนจริงๆนะครับผมก็อาจจะรับคนนะครับแต่เบื้องต้นคงแบบว่าอาจจะขอรับคนที่เป็นสมาชิกช่องก่อนนะเพราะว่าเเขาอยู่ในกลุ่มนี้แบบพูดคุยกันอยู่แล้วนะครับอันนี้ขออภัยจริงๆนะสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะเข้ากิลด์ผมนะครับแล้วก็คือจริงๆเนี่ยกิลด์ผมอะผมไม่ได้ซีเรียสเลยไม่ต้องการเป็นใหญ่เป็นโตนะครับผมแค่ต้องการทำคลิปนะครับทำข้อมูลออกมาเนี่ยให้ได้รับรู้ทั่วกันแค่นั้นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็คงทำเล่นกันไปก่อนเออคงอาจจะยังไม่ได้รับคนเพิ่มขึ้นนะครับโอเคส่วนคนที่ถามเข้ามาว่าจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาเพิ่มเติมอาทิบอกบอกเนี่ยทำไมถึงยังไม่มาผมบอกไปหมดแล้วนะครับว่ามันจะมาในช่วงเวลาที่เหมาะสมอ่ะเดี๋ยวรอดูวันพรุ่งนี้แล้วกันนะน่าจะมีคลิปพิเศษที่เพจทางการครับแล้วก็เดี๋ยวน่าจะมีคลิปมาลงที่ช่อง YouTube ด้วยนะครับว่าจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างผมบอกได้แค่ว่าเร็วๆนี้อย่างแน่นอนเออเตรียมรูบี้นะครับเตรียมตั๋วกาชากันเอาไว้นะอ่ะอย่างเงี้ยแจกตั๋วรูบี้มาเยอะเหลือเกินนะครับก็ เก็บนะครับผมเก็บหมดเลยนะ รูบี้ผมใช้แน่นอนครับในเดือนนี้นะอ่าแต่ว่าไม่ได้เปิด collabo Ranger ครับไม่ได้เปิดเกียร์ collabo ครับ ก็จะเปิดอะไรอันนี้รอติดตามแล้วกันนะอ่ะส่วนใครคิดว่าดวงดีจะเปิดเกียร์รอบ collabo ก็ไม่ว่ากันนะครับซึ่งเขาก็เพิ่มโอกาสเออเพิ่มโอกาสเพียบเลยทีเดียวนะอ่ะใครคิดว่าดวงดีก็เปิดเกียร์ collabo ก็ได้นะครับใครคิดว่าดวงไม่ดีก็อดใจรออีกสักนิดหนึ่งนะครับซึ่งก็มีอย่างแน่นอนนะอ่ะผมก็แอบบอกไปหมดแล้วนะครับโอเควันนี้ก็มาอัปเดตกันประมาณนี้นะกิลด์วอร์รอกันวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับนอกนั้นก็ตามที่เห็นเลยนะครับอ่ะมีข้อมูลมีปัญหาอะไรก็แจ้งกันเข้ามาได้นะครับหากิลกันนะครับอ่าต้องเป็นกิลที่เขามีหัวหน้าด้วยนะเน้นย้ำนะครับหัวหน้าสามารถส่งคนเข้าไปแข่งได้เนี่ยเราเข้าไปอยู่กิลเขาเนี่ยรับรองว่าได้รับรางวัลพร้อมกันทั่วกันอย่างแน่นอนครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ